แฮกแล้วยังเซตด่านอีกโอ้ จริง เฮ้ยจริงสองสมัย
คล้ายๆโอโซโยโกไซยามะสอสอ
ให้โดโม ให้โดโมเฮ้ยให้โดโม ให้โดโมให้โดโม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  คิดว่ามีชื่อว่าแท็ปเปอร์บอกว่านั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย oh my god bro oh my god come on take it easy oh my god ปิ้วบอดบอดสนิท
คิดถึงจนลำไส้จะขาด
โอเค คิดถึงจนลำไส้จะขาดเลย moonwalk moonwalk moonwalk
ที่ป่นคนจะใช่กระไร หวังว่าพระเจ้าคงให้อภัยแกแต่ตูไม่ว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอเค ไอ้ killer ตัวนี้มันจักจี้หัวใจไอ้อำตกบันไดจักใจหัวจี้ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ฉันจะจัดการมันเองคนนี้มาเลยโอเลย
วชิชอบทีทีไหม
โอเลอโอเลอโอเลอ oh my god วางจริงวางเล่นโอ้ยวางจริงวางจริงเฮ้ยมันของแท้มันของแท้
ผีไหม
ไอ้นี่มันของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะเฮ้ยมันวางจริงๆเฮ้ยของแท้วะ เฮ้ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมาจริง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  เฮ้ยมีแถบมาวะโอ้ย
วชิซอยจูไหม
โอ้ยมันวางแถบมั่วเลยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยปวดแถบดิเพื่อนๆที่น่ารัก เพื่อนๆที่น่ารักปวดแถบด่วนๆครับ
ทำมั่นแล้วเป็นไงบ้างครับ
เอ้ยอะไรเนี่ยทำหมันแล้วเป็นไงบ้างอ๋อก็ดีอะดีดี
ทัน
ไม่ท้องไม่ท้องทำมันนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ my god โอ้หลอกไฟเก่งอันนี้มันหลอกไฟเก่งดีนี่โอ้หลอกไฟเก่งดีดิเฮ้ยมันหลอก
จะไม่มีวชิจูเนียร์แล้วหรอ
เฮ้ยไอ้นี่มันหลอกไฟแล้วมันจะตีให้ได้เลยแต่พอมันตีไม่ได้มันก็ไม่เอาเฮ้ยมันวางแถบ
พี่กินข้าวยัง
โอ้ my god come on bro
ทำไมไก่ไม่แชร์ไลฟ์เลยวะ
โอ้ my god เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันไม่เอาผมเลย อะไรนะเกือบอะไรสิบโลจัดไปห้าดาวหุ้ยเถื่อนเกิน ก็ปั้นสุดเกินไป
ไม่งั้นเจ๊หน่อยมาก
ก็ปั้นสุดเกินไปไหม ไม่งั้นเจ๊หง่อยมากใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใครกับคิดคือเจ้านั่นแหละอุ้ย ปวดแถบกันดานาวอู้ หนึ่งหนึ่งเฟสผ่านไป
การเก่งห้าตัวก็ห้าตึงจัด
ใช่ใช่ใช่สวัสดีทีทีครับสวัสดีครับการห้าตัวก็ห้าตึงจัดใช่ครับใช่
วชิ
ผมคิดคือเจ้านั่นแหละ ยังไงอุ้มไปแล้วโอ้โห ลายต่อไปอาจเป็นคุณ อาจจะมาหาเราก็ได้ครับ
คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่โดนต่อย
โอเคคนไหนถูกเจียวคือคนเดียวที่โดนใส่ก้านคอ
ทักทายเอฟซีดี
สวัสดีครับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี แล้วนี่ไงทักทายเพื่อนๆที่น่ารักครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีชาว Dead by Daylight ใจกิเลแล้วก็สวัสดีชาว
บาร์บีคิวพลาซ่า
เออ ใช่ครับชาวบาร์บีคิวพาซ่า
สงกรานต์เล่นน้ำก๋วยเตี๋ยวสนุกไหม
สนุกมากครับเหนียวเนินอะเหมือนจะเป็นไข้ไอ ตาซินกินไม่หมดตดเบ้นเหม็นโอ้
อันยอง
โอ้นี่เต็มโอ้ยเละเป็นขี้เลยโอ้ my god โอ้ my god look at me bro come on come on bro check it easy check it easy oh my god play hey bro
อยาก เล่นน้ำกับวชิ
มาเรามาเล่นน้ำกัน เรามาเล่นน้ำกันมามา let's go เรามาช่วยกันช่วยกันเรามาช่วยสร้างเม้นสวรรค์กันเถอะ
น้ำแบบใด
น้ำแบบนี้ไงโอ้ ไป let's go
น้ำสีขาวอะชอบสุด
ใช่ น้ำเสียขาวหมานสาวหมาเหี่ยว
มือถือตอนไหน
เฮ้ย มือถือตอนที่ผมอยากเล่นนะครับไม่รู้ตอนไหนนะ ตอนไหนที่ถูกเจียวเหมือนตอนไหนที่ถูกใจนะครับ
น้ำชาม ขาวขุ่นขุ่นไหม
ใช่ขาวคุณคุณเหมือนอุ่นจังเลย ไอ้นี่มันน่าจะไล่ผมแน่ๆเลยว่ะมันน่าจะโมโหผมตั้งนานแล้ว มันอยากจะใส่ผมหลายรอบแล้วบอกกันเนี่ย มันเหมือนแบบมันอยากจะใส่ผมนานแล้วแต่มันไม่มีโอกาสได้ใส่ผมไง ไม่มองข้างบนครับมองข้างล่าง
คอมเมนต์แบบสร้างสวรรค์ด้วยครับ
ใช่เรามาซอมเมนต์แบบสร้างสวรรค์กันเถอะ ผมปั่นยังไม่เสร็จเลยกลับมาที่เดิม
แอดรินโดเก็บเพชรต่อชิวๆเมื่อไหร่จะให้พี่ดรีมคอสเพลย์มาไลฟ์
เฮ้ยมันไม่หงายไพ่ขึ้นมา โอเคตอนที่เขาอยากจะไลฟ์ด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้เขาไม่มีเวลาไลฟ์ไง ไม่โดนว่ะขอบคุณ follow me ครับ คุณลีโอไนเดส เอ่อถ้าอยากให้ซิริอ่านอ่าน
แอดรินโดคอสเป็นกบ
คอมเมนต์นี่ก็ แนะนำให้กดไลค์นะครับไม่ใช่กดกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ มันจะอ่านคอมเมนต์คุณนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยังไม่อ่านคอมเมนต์คุณแสดงว่าคุณกดไลค์ยังไม่เยอะ
ทักทายเอฟ ซี
ถ้าคุณกดไลค์เยอะแล้วมันก็จะอ่านคอมเมนต์นะครับ
แอดคาเนคิเกนวาชิคาเนได้เจห้าดาวแล้วหรอ
เฮ้ยมันได้แล้วเหรอเนี่ยใช่เหรอตึงจัดเลยเฮ้ยไม่ไม่ไม่นู่นนู่นนู่น
ยี่สิบสองละโคตรตึง
นู่นนู่นนู่นไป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 
คาเนอะไรนะ
คาในไก่ killer อยู่ไหนวะ อุ้ย killer มันก็ยืนเฝ้าเลย
แอดรินโดห้าทุกอย่างครับระดับท็อปเซิร์ฟ
เฮ้ยโอ้โหบ้าเอ้ยมันเฝ้าเกินไป
แอดทีทีส่งไลฟ์มาหรอ
มันก็เฝ้าเกินไป
อยากเล่นด้วยอะ
อยากเล่นก็มาครับ
อีนี้มันเฝ้า
เอ้ยนี่มันเฝ้าเกิน อยากเล่นก็มา เออดีมั้งไงลูก
ไว้วชิมาเราหรอนางตัวดีคิดถึงวชิมาก
เออนางตัวดี
ท็อปเซิร์ฟหรอไม่เหมือนมีชื่อติดห้าร้อยห้าสิบห้า
top serv ก็ผมไงผมไง top serv อะ top
แต่ขี้เกียจไง
ชิปละ โอเค
อีนี้มันมั่นไปไหน
ไอ้นี่มันมั่นไปไหนไม่รู้อ่ะดิ โอ้ my god สักทีหนึ่งมา
คนเก่าๆเริ่มกลับมา
โอเคคนเก่าๆเริ่มกลับมา
แอดโรมิโอลีโอเพื่อนรัก แอดรินโดอยู่แถวๆหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า
ลีโอไนโด ใช่แล้วดึง let's go มา สวยหิวไหม ไม่ต้องหิวหรอกมันมาแล้วนี่สู
คนใหม่ๆเริ่มหายไป
คนใหม่เริ่มอะไรวะ คนใหม่เริ่มหายไปครับใช่ใช่คนเก่าๆเริ่มกลับมา เฮ้ย โอเคสวยครับ
แอดทีทีว่าไงจ๊ะทีทีจุตุบุบุ
โอเคสวยสวยเฮ้ย let's go bro come on
ช่องนี้เน้นคนดูคุณภาพ
เฮ้ยโอ้โหมึงเหยียบแถบอีกแล้วโอ้โห โอ้โหเหยียบแถบอีกแล้วโอ้โห โอ้ยบ้าเอ้ยไม่เห็นแถบหรือไงวะ เอาสตาร์ไปมองอะไรอยู่ไม่เห็นแถบหรือไง
คุณภาพจัดคอมเมนต์แบบสร้างสวรรค์ทุกคน
โอเค
แอดรินโดมาลองจีเจ้หน่อยไหม วชิทักทายลีโอทีทียัง
ทักทายแล้วสวัสดีครับ Come on bro check it easy bro จะสองรอบหนึ่ง Oh my god bro hey come on Come on bro come on
มีทิเก้วาชียังไม่พร้อม ห้าร้อย ห้าสิบห้า
Come on take it easy bro oh my god look at it bro Oh my god
เยสโคตรเอา ไว้หลอกดิหมี
Oh my god มันไปหลอกผีเด็กบอกเลยหลอกผีเด็กครับ ผีไม่เด็กหลอกไม่ได้ I love you
ผีนอนขนาดนี้
เฮ้ยจะแบบโอ้โหว่าจะแบบ
ผีน้องจัด
ไม้ดูดสักทีหนึ่ง fake oh my god fake oh my god bro come on
เห็นผีไหม
fake fake อะไร fake อะไร oh my god บอดดิเว้ยไม่บอดสักทีหรอโอ้โหใจจะขาดไอ้บ้าเอ้ย Oh my god oh my god no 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 bro come on moonwalk moonwalk
ไอหน้าหมี
moonwalk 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 พาไปใส่หน้ามัน fake fake oh my god look at it bro oh my god สู้
พี่ไม่เล่นโมบายแล้วหรอ
มึงมาทำไมล่ะนะ Oh my god ทำอะไรของมันมาแน่โอ้ไม่นะ ไม่เพื่อนเราจะตุย
ทำทรงตึง
เพื่อนเราจะตุยแล้วผมไม่ได้ทำทรงผมตึงจริงๆไม่ได้ทำทรงไม่มีตี้ครับผมโซโล่เดียว
ตี้เต็มยังคะ ผีนอนทำทรง
เออผีมันผีนอนไงมันก็เลยเก็บสีเก็บหาเนี่ย ข้างบนนี้มีแถบป่ะเนี่ย มีแน่นอนโอ้ไม่มี
วชิมีแผนจะเล่น อาร์ โอ วี ไหม
มีมีมี แต่มันไม่มีใครเล่นด้วยเดี๋ยวอาวี
วายไม่มีใครเล่นด้วยห้าสิบห้า
วายไม่มีใครเล่นด้วยเลย
น้องหมีสีระเบิด
เฮ้ยแล้วมีสีระเบิด
เมื่อคืนเอ็มสุคาเนตึงเกิน
ใช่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 ผมว่าอย่างนั้นแหละ แต่มันหายไปไหนวะ ผมปั่นไฟต่อดีไหม ทุกคนครับหลุมเมล็ดอยู่ตรงไหนวะบ้านนี้บ้านนี้อยู่ไหนวะ
รินโดไม่ช่วยทีทีเล่นเลย
เฮ้ยมีเสียง
ลืมโมบายแล้วมั่ง
หลุมเล็กอยู่ไหนวะ
แอดรินโดของแท้
หลุมเล็กอยู่ไหนวะหลุมเล็กผมจำหลุมเล็กไม่ได้ ไม่ใช่แค่หลุมเล็กหรอกหลุมใหญ่ผมก็จำไม่ได้ครับ
แอดทีพีช่วยในใจ
แมปเนี้ย โอเคเพื่อนผมปล่อยตุยเลยแล้วกันครับ
มันไง
ห้ามเปิดโปรไม่ใช่ห้ามห้ามบอกผมเปิดโปรนะครับห้ามบอก จี เอ็ม นะ ห้ามบอก จี เอ็ม ว่าผมโปรนะครับ อย่าบอก จี เอ็ม นะครับ
หลุมมันเกิดข้างล่าง
โอเค โอเคเลย โอเคเลย
ผีนอนขนาดนี้เก็บสองได้ไง
โอเคเลย
ผีเก็บหลุมหน่อย
ผมรู้หลุมอยู่ไหน ผมรู้อยู่แล้วผมแค่ทำทรงไม่รู้ผมรู้อยู่แล้วไง Hey bro Oh my god bro come on take it easy มันมันก็เรื่องปกติไหม
ไอเราก็เท่ซะด้วย
เออไอเราก็เท่ซะด้วยไม่โดนสักเฟสด้วยไง
หลุมใหญ่เท่าปากผมเลย
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดนสักเฟสแค่นั้นเออ แฮกแล้วยังเซตด่านอีกโอ้ ใครแฮก ไอ้ killer ตัวนี้แฮกเหรอ เขาหมายถึง killer ตัวนี้แฮกใช่ไหม แฮกแล้วยังเซตด่านอีก หรือว่าเราวะอ๋อ
ที่โดดหลุมเลยหรอ
ไอ อ๋อ
ที่เฮเฮ
ไอ้นี่มันแฮกแล้วมันก็เซตด่านใช่ไหมหมายถึง ไม่รู้คืออะไรหัวเราะตามไปก่อนครับคนไทยไง เออกูหัวเราะไปก่อนคืออะไร
วชิอาโฮ
หัวเราะไปก่อน